คำชะโนดมาถึงแล้ว มาถึงแล้วเด้อญาติโยมนี่หลวงพี่รอดมาแล้วนี่ นี่ ที่วัดคำชะโนด โอ้ สวยงามบรรยากาศดีดี โอ้สวยงามมาก แค่นี้แหละ อ่านู่นตรงนู้นก็จะเป็น ที่ผีจ้างหนัง นี่บังไฟ บังไฟพญานาค มีตลาด นี่เป็นพื้นที่แต่ตอนนี้โควิดเขาปิด เนื่องเนื่องจากว่าเขาปิดเนื่องจากว่าโควิด เออ โควิด นี่เด้อ นี่ใหญ่มาก นู่นคำชะโนด นี่ก็เป็น ตรงนั้นตรงที่ พ่อปู่ศรีสุทโธแปลงกาย ไปจ้างหนัง เห็นไหมนะ นะ หน้าจอหนังนั่น อันนี้ลง อ่านี่ก็เป็นพื้นที่ทางเข้าวัด ครับชะโนดตอนนี้ปิดเนื่องจากโควิด อ่าขอจบแต่เพียงเท่านี้เด้อโยมเด้อนี่รถรอแล้ว